เทาข้าจอดร่มแล้ว มาเร็วเร็วเร็ว มา นาคา อันนั้นนาคา โอ้ อันนั้นเมตตา เมตตา นั่นเจ้าเมตตา อ่ะ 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 อยากกินมา เร็วเร็ว เร็วเร็ว โน่นนะ บัดดี้ <laughs> บัดดี้อยู่นั่น สามสหายเลย มา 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 มาแชทมา มา มา กินตรงนี้ ตรงนี้ เจ้ากินตรงนี้ อ่ะ แพะ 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 ตรงนี้ ตรงนี้ ดูทำเลตัวเองใช่ไหม นาคาอยู่ไหน พระเมตตา เมตตา เมตตากินตรงไหนนี่ ฮะ เมตตา เมตตาเจ้ากินไหน อ่ะ ลูก อ่ะ อ่ะ เมตตา อ่ะ อ่ะ เมตตา อ่ะ เมตตา อ่ะ เจ้านายไม่อยู่เหรอ เจ้านายไม่อยู่กินนี่ อ่ะ ข้าให้ อ่ะ เร็วเร็ว เร็ว มากินเร็ว ออกมากินเร็ว มากินเลย มา เจ้านายไม่อยู่ก็กินกับข้า ข้าให้ ข้าแบ่งให้ นะ ข้าแบ่งปันให้เร็ว เอ้ย ขอใบหม่อน ไปให้นั่นกิน โอ้ ใบหม่อน ใบเบ้อเร่อเลย ใบเบ้อเร่อนะ หูใหญ่หรือไม่ใหญ่นะ แต่ใบเบ้อเร่อ อ่ะ เอาลูก อ่ะ กินตรงนี้เอง กินตรงนี้มา เนี่ย กินตรงนี้ กินตรงหน้ารถข้านี่ ลวดขอโชคเปิ้นนะ กิน กินเลย ลวดขอโชคเปิ้นนะ เออ เนี่ย ขอโชคขอชัยเปิ้น ซื้อไว้ละ เจ้าเทาๆ ให้โชคเด้อ เอาเข้าฮ่มเข้าเงา ก็ให้เราได้โชคมั่ง ขี่รถเปิ้นยังให้โชค ให้มงคลเฮงๆ รวยๆ เจ้าก็ให้โชคป้อเองมั่ง ใช่ขี่อย่างเดียว เติมน้ำมงน้ำมันล้างให้อย่างเดียว แต่ไม่ให้โชคเลยเนาะชาเนาะ คุณลุงคุณป้าก็ให้โชคด้วย ให้โชค ขอกอยลูกหลานมั่งเนาะ บัดดี้เนาะ กิน กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม เลขรถมงคลนั่น คราวแล้วเปิ้นไปบ่ทัน งวดนี้เปิ้นไปทันแน่นอน บัดดี้เอ้ย คราวแล้วคุณลุงคุณป้าเจ้าปีชาว่า ไปบ่ทันน้อยเอ้ย ว่างวดนี้ไปเจ้าเจ้า เพิ่นว่า <laughs> งวดนี้เด้อ ลุงคุณป้าเอ้ย ไปเจ้าเจ้าเด้อ ผีเสื้อ โอ้ เหมือนรูอะ เจ้าผีเสื้อบินมาหาเลยอะ เจ้าผีเสื้อเพิ่นบินเข้ามาหาเลยอะ กินลูก กิน กิน ไป กินให้อิ่ม กินให้หมด กินให้อิ่ม ครับปิ๊กบ้านก่อน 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 ตะวันเปรี้ยงๆ ร้อนไม่ร้อนดูเอาเด้อ รู้อย่างเดียวว่ามันร้อนเปรี้ยงๆ อะ อาการเปรี้ยงๆ นี่ไม่ใช่เสียงปืนนะ เสียงแดดร้อน กินลูกกิน กิน มอนแคท มอนแคท ออกมากินลูก ออกมากิน ไอ้ ทำไมไปนอนมอบอย่างเงี้ย ฮะ ฮะ ไปนอน อิ่มแล้วเหรอ ฮะ อิ่มแล้ว แสดงว่าไปไล่ไอ้นาคานั่น โอ้ ไปไล่ไอ้นาคาเข้าไปบ้านนั่น เลยไปนอนแทนที่มัน เออ มึงนี่ก็ขี้โลภเหมือนกันไอ้สมอนแคท ของตัวเองก็มี กินยังไม่หมดไปนอนอวบเฝ้าไอ้ของไอ้นาคามันแล้วเด้ เออ แมวนี่ก็มีความโลภเหมือนกัน นึกว่าโลภก็คนนะ โอ้โห ปลากระเพื่อม โอ้โห แอบดูปลาดิ โอ้โห น้ำกระเพื่อม ดูตัวปลาดิ อยู่ไหนนี่ อยู่ไหนนี่ น้ำกระเพื่อม น้ำกระเพื่อม โอ้ ต้องมีปลาด้วย โอ้ น้ำกระเพื่อมใหญ่เลย ปลาต้องตัวใหญ่แล้วนี่ วิ่งเป็นพรวนไปทางนู้น โอ้ แอบดู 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 แอบดูตัวเขา ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ตามไปดู ต้องตามไปดู ตามไปดู ต้องตามไปดู อุ๊ย น้ำกระเพื่อม อุ๊ย อุ๊ย น้ำกระเพื่อม น้ำกระเพื่อม ฝูงปลาแบกว่าย โอ้ เดี๋ยวขอดู โอ้ น้ำกระเพื่อม เดี๋ยวตามไปดู ต้องวิ่งมาทางนี้ โอ้ เป็นแผลไปนู่น แสดงว่าเขาวิ่งไปทางโน้นแหละ โอ้ เขาวิ่งไปทางโน้นแล้วครับ ตามไปดู ตามไปดู ปลาตัวใหญ่นะนี่ แค่อยากเห็นตัวแค่นั้น ไม่ได้ทำร้าย ไม่ได้ทำร้ายนะครับ แค่อยากเห็นตัวเจ้าแค่นั้นเอง ไม่ได้ทำร้ายเด้อ แค่อยากเห็นตัวแค่นั้นเอง ตามไปดู ตามไปดู โอ้ ตามไปดู ตามไปดู โอ้ เดี๋ยวเอาเศษนี่ขึ้นอีก เหลืออยู่หน่อยนึง แต่สะอาดละ โดยรวมสะอาดมากละ สะอาดมากละ โดยรวมสะอาดสดใสละ สดใสยองๆ ละ โอ้ ต้นโกสน เสน่ห์โกสน สวยงาม โอเคครับ สวัสดี อิ่มแล้วเหรอลูก ฮะ อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วไปนอนแองแมงอะ อิ่มแล้วลูก อิ่มละ อิ่มละ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อ่ะ นั่งรถค่ะ นี่ นั่งนี่ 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 นั่งลง นั่งลง สวยๆ นั่งลง นั่งลง นั่งสวยๆ นั่งสวยๆ แล้วอยู่ก่อน อยู่ก่อน นั่งก่อน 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 นั่งลง นั่งลง สวยๆ ร้อนเหรอ ไม่ร้อนเท่าไหร่นี่ ร้อนหน่อย ร้อน ร้อนอยู่ เปิงเขา เปิงเขารีบลง ร้อนเลยลูก ร้อน ร้อนกับอีป้อ ร้อนกับอีป้อเอ้ย อย่างงี้เนาะ ขับมาใหม่ๆ ให้น้องย่ำได้ใหญ่เนาะ ย่ำละ ย่ำได้โชคได้ชัยละ เฮงๆ รวยๆ ละ นี่เด้อ ดูเองนะครับ แล้วแต่สื่อเซนส์เอง